วันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาเล่นซ่อนแอบนะคะ กับแก๊ง เอฟ ซี ที่สถานีตำรวจนั่นเองโอ้ยโอ้ยมีคนหนีไปแล้วทุกคน ใครเนี่ยใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าเห็นเห็นชื่อค่ะ ชื่อ something someone นะคะ น้องแอบแหมเนียนเนียนเหมือนเหมือน อี พี ที่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าว่าพี่ริต้าเจอ คือตอนแรกจะไม่เห็นถ้าน้องไม่ขยับอะนะเฮ้ยตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เนียนจริง เฮ้ย genius มาก นี่ไงตรงนี้มีอีกตัว มีคน อีกแล้วสลอแห่งบ่อน้ำมันที่แบบ ไม่เนียนคนนี้ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นดำเสริมสิริมงคล something ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อว่า map Brookhaven นะ แล้ววันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาเล่นซ่อนแอบนะคะ กับแก๊ง เอฟ ซี ที่สถานีตำรวจนั่นเอง มีคนขอมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยไปเล่นซ่อนแอบในสถานีตำรวจนะคะ วันนี้ก็เลยมาจัดไปเลยนะคะ ทุกคนหลังจากที่ครั้งก่อนๆนะคะ อี พี ก่อนๆเนี่ยพี่ริต้าไปเล่นซ่อนแอบที่โรงเรียนในบ้าน แล้วก็ในโรงพยาบาลแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาสถานีตำรวจไงพี่ลิต้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ลิต้าจะหาน้องๆเจอเยอะไหมคะ วันนี้มีคนมาเล่นกับพี่ลิต้าเยอะมากเลยนะคะ ก็ที่เห็นนะคะ ก็จะมีน้องชานีน้องไอด้านะคะ น้องเอเชีย น้องเทนนิส น้องมินนี่ น้องอัญชัน น้องอิมอิม น้องใบบุญ น้องกัญญาสวยมาก น้องบัตเตอร์ น้องโทมัส น้องสายป่าน แล้วก็น้องลาล่านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องสร้างรถตำรวจนะคะ ซึ่งรถตำรวจมัน มันคัน คันแค่นี้เองอะทุกคนก็คือแย่งกันนั่งแล้วนะ เดี๋ยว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 พี่ริต้าสร้างให้ใหม่ไหมลูก ทุกคนแลดูยาก แลดูย่างก็มา แลดูแย่งกันนั่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรถตำรวจที่แบบมานั่งได้เยอะๆมา อีกคันนึงก็ได้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคันนี้คันนี้อ่ามา คันนี้สวยดีค่ะ ทุกคน มาทุกคนขึ้นมา ไปสถานีตำรวจกันเลย ทุกคนทุกคนดูแตกลัง เฮ้ย เราเรานั่งรถโรงเรียนไปก็ได้จะได้จะได้ครบทุกคน อ๋อ สถานีตำรวจมันอยู่ตรงนี้ <laughs> โทษนะ ตอนแรกพี่ริต้าก็แบบ เฮ้ย ทำไมน้องๆถึงลงจากรถกัน น้องๆไม่ไปหรอ อ้าว สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้ มีน้อง น้องอะไร น้องโทมัสบอกเดินไปก็ถึงแล้ว เฮ้อ โอเคไป ตรงนี้นะคะ คือสถานีตำรวจที่เรานะคะ จะใช้ในการเล่นซ่อนแอบนั่นเอง เดี๋ยวพี่ริต้าดูก่อนว่ามันมีห้องเยอะแยะเยอะแยะไหมคะ เพราะว่าพี่ริต้ากลัวแบบจะหาน้องไม่เจอนะคะ นี่นี่นี่ มีห้อง โอ้ยน้องเทนนิสกาดยิงนะคะ กาดยิงในสถานีตำรวจ เฮ้ยห้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ห้องเพียบเลยนะคะทุกคน นี้เป็นห้องน้ำห้องคุมขังใดๆด้วยโอเคพี่ริต้าเข้าใจแล้วจริงๆห้องก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะพี่ริต้าว่าน่าจะง่ายกว่าโรงพยาบาลถ้าน้องไม่ไปที่ลับกันข้างนอกข้างนอกนี่อย่าอย่ามาแอบได้ไหมพี่พี่ริต้าขี้เกียจมาหาข้างนอก <laughs> ไม่ใช่อะไรก็คือขี้เกียจล้วนๆนะคะทุกคนโอเคแล้วข้างบนมีอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูซิ ข้างบนอ๋อข้างบนเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ยนี่มีเฮลิคอปเตอร์นะคะไปเราไปกันเถอะเราลงไปข้างล่างนะคะเราจะมาเตรียมตัวในการแอบครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้าขึ้นไปข้างบนดีกว่าแล้วให้น้องๆแอบกันข้างล่างโอเคเดี๋ยวพี่ต้าบอกน้องๆโอเคตอนนี้พี่ลิต้าตอนนี้พี่ลิต้าให้น้องๆนะคะไปทยอยแอบกันนะแต่น้องไม่ไปนะคะน้องมัวแต่เล่นเฮลิคอปเตอร์อะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยพี่ลิต้าจับเวลาแล้วนะคะสามนาที โอ้ยโอ้ยมีคนหนีไปแล้วทุกคนใครเนี่ยใครใครใครมีคนหนีไปแล้วอ่ะเธอคือใครน้องเทนนิสนะคะ แล้วทุกคนมาอยู่อะไรกันตรงนี้ทุกคนไปได้แล้วไปแอบได้แล้วน้องชานีนะคะกำลังเดินเศร้าใจใดๆอะไรก็ไม่รู้นะคะน้องเทนนิสบอกเวลาน้อยมากอันนี้เยอะสุดแหละไปลงไปเลยลงไปเอายังไม่ลงไปอีกต้องให้ทีมลงไป โอเคตอนนี้นะคะพี่ริต้าก็จะลงไปหาแล้วนะเพราะว่าน้องๆแอบกันเสร็จแล้วพี่ พี่ริต้าให้เวลาน้องๆสามนาทีแต่น้องๆแอบกันประมาณสิบนาทีค่ะคือแบบนานมากไม่รู้น้องๆแอบกันที่ไหนนะคะโอเคมาเดี๋ยวพี่ริต้าน้องๆทุกคนคิดว่าพี่ริต้าใช้รถเข็นเลยดีไหมดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าเห็นเห็นชื่อค่ะชื่อ something someone นะคะเดี๋ยวดูใครเนี่ยใครโอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ริต้าให้แอบในสถานีตำรวจไม่ใช่หรอไปแอบอะไรข้างนอกนี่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 เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเจอแล้วหนึ่งใครอ่ะเธอคือใครเธอคือใครหน้าตาไม่คุ้นเลยเป็น เอฟ ซี ห่างๆกับพี่ริต้าหรือเปล่าหน้าตาไม่คุ้นเลยอ๋อน้องอัญชันนะคะโอเคโอเคไปไป น้องแอบแหมเนียนเนียนตรงนี้จะมีใครไหมหนอคือพี่ริต้าต้องตัดสินใจใช้รถเข็นตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าน้องแบบแอบกันแบบเหลี่ยมมากไม่งั้นพี่ริต้าจะหาเป็นชาติเหมือนเหมือน อี พี ที่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าว่าพี่ริต้าเจอคือตอนแรกจะไม่เห็นถ้าน้องไม่ขยับอะนะ นี่ไงเจอแล้วสองเป็นสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันอีกแล้วทำไมทุกคนจะต้องใช้วิธีนี้ในการซ่อนตัวกันหมดเลยคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยใครใครเทนนิสแน่เลยจำชุดนอนได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกก่อนเธอคือใครเทนนิสหรือเปล่าโอเคค่ะน้องเทนนิสนะไปเทนนิสออกไปรอข้างนอกนะจ๊ะโอเคพี่ริต้าจะดำเนินการหาต่อคือตอนแรกจะไม่เห็นถ้าน้องไม่กระโดดมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าว่าพี่ริต้าเจอแล้วสามวันนี้เจอง่ายแฮะเธอคือใครฮะเธอคือใครเอเชียนั่นเองโอเคไปเราไปเดินดำเนินการการหาต่อนะคะแทบไม่ต้องใช้รถเข็นเลยนะตึ๊บตึ๊บเธอคือใครเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เนียนจริง เฮ้ย genius มากทุกคนดูตรงนี้ genius มากเจอแล้วสี่ค่ะเข็นนี่ไงเข็นออกมาได้เธอคือใครไอด้าโอ้เกือบเนียนแล้วไอด้าเฮ้ยแต่ว่าเนียนจริงนะได้ถือว่าอันเนี้ยได้อันนี้ได้เลยไอด้านะคะไอด้าไปต่อไปตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วสี่คนนะคะเย่ โอ้มีห้องนี้ด้วยแฮะ จะมีคนมาแอบในนี้ไหมหนอเฮ้ยมีมีมีคือน้องเกือบจะเนียนแล้วแต่ไอสีสีเสื้อของน้องคำว่า เอฟ ซี พี่ริต้ามันเตะตามากๆอันนี้คืออิมอิมหรือเปล่าพี่ริต้าเข้าไปไม่ได้นะคะนอกจากจะ น้องจะต้องออกมาเองนะคะดูเหมือนน้องจะไม่ยอมออกมาด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ เนี่ยเนี่ยออกมาแล้วเธอคือใครอิมอิมหรือเปล่า เอฟ ซี พี่ริต้าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยลืมเขียนชื่อหรือเปล่าเธอคือใคร เธอคือใครอ๋ออิมอิมนะคะอิมอิมโอเค อิมอิมไม่ได้เขียนชื่อโอเคอิมอิมเราไปหากันต่อตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วห้าคนนะคะจำไม่ได้ว่าน้องๆเนี่ยมีกันทั้งหมดกี่คนแต่ว่าถือว่าพี่ริต้าหาได้เร็วมากเลยนี่ไงตรงนี้มีอีกตัวมีคน อีกแล้วสลอแห่งบ่อน้ำมันที่แบบ ไม่เนียนคนนี้ใส่แว่นนะคะใส่แว่นดำเสริมสิริมงคล something แล้วก็ดูเสื้อน้องนะคะมีมีเสื้อกล้ามข้างในด้วยเจอแล้วโคกเธอคือใครเฮ้ยเธอคือใคร พูดคุยกันก่อนนี่พูดคุยกันก่อนเธอคือใครเฮ้ยนี่น้องเขาเริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฟันขาวอย่างนั้นนะลูกอ๋อฟันฟันมันก็ต้องสีขาวอยู่แล้วสิเธอคือใครทุกคนเห็นกัญญาตรงนั้นไหมคะ อันนั้นคือแอบแล้วถูกไหมมินนี่นะคะโอเคมินนี่ไปเราไปหาน้องกัญญากันต่อเนียนมากนะคะเนียนมาก มามาหาถึงที่เลยตอนแรกจะไม่เจอแล้วน้องยิงปืนซะเสียงดังขนาดนี้หนูมานั่งขี้ค่ะกัญญาบอกเฮ้ย ไปกัญญารีบไป เหมือนเจอใครอีกสักคนหนึ่งเลยอันนี้คือน้ำซึมๆเฮ้ยพี่ลิต้าเหมือนเมื่อกี้พี่ลิต้าเหมือนเห็นหรือว่าเป็นเพราะนั่งขี้เหรอนั่งขี้แล้วมันจะมีน้ำซึมตรงนี้เหรอใช่เหรอเมื่อกี้พี่ลิต้าตาตาตาฝาดเหรอเรามาดูห้องนี้พี่ลิต้าว่าห้องนี้น่าจะมีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไอได้อยู่ข้างนอกอยู่แล้วมันจะต้องมีสิตรงเนี้ยใต้เตียงมีไหม อาจจะนอนอยู่ใต้เตียงแต่ว่าพี่ลิต้า มุดไปไม่ได้พี่ลิต้าต้องนอน ไม่มีค่ะไม่มี ตรงนี้ไม่มีใครนะคะ เป็นไปได้ไงแล้วน้องๆไปไหนกันนะที่เหลือมันมีห้องคุมขังอยู่สองห้องนะคะมันก็ไม่มีแล้วไหมอ่ะน้องๆอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้เราเข้าไปหรือยัง เหมือนจะยังนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแปดค่ะห้องนี้พี่ริต้าลืมเข้ามา น้องชานี้นั่นเองโอเคชานี้นะชานี้ อุ้ยไปโทมัสนี่พี่ริต้าไม่ค่อยจะหาเจอเลยนะโทมัสเนี่ย เป็นบุคคลพิเศษ something นะคะที่พี่ริต้าหาไม่ค่อยเจอพี่ริต้าคิดว่าตรงนี้มันอาจจะมีอีกอะจริงๆนะพี่ริต้ารู้สึกได้ว่ามีคนนึงมีคนอยู่ตรงนี้พี่ริต้าสัมผัสได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าเอาไฟฉายสอดแสงสอดแสงสอดแสงไปก่อนรู้สึกว่ามีใช่คนปะมีหลายคนเลยค่ะตรงนี้มีหลายคนเลยโอเคพี่ริต้าตัดสินใจแล้วพี่ริต้าจะทำตัวเล็กแล้วก็นอนลงไปพร้อมน้องโอเค น้องตัวเล็กใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่ริต้าเล็กไปพร้อมน้องมาเลยนี่ มา นี่ไง เจอแล้วโอ้โหสามคนอะสามคนสามคนในนี้ค่ะมา มีปัญหาอะไรคุยกัน <laughs> ขำตรงนี้อิมอิมแอบไปแล้วถูกไหมใช่เนี่ยเนี่ยมีใครบ้างมีใครบ้างวายสามคนเลยตรงเนี้ยมีลาล่านะคะมีจริงๆตรงเนี้ยสี่คนเลยแต่มีออกมาครั้งเดียวคือคือเมื่อกี้มีลาล่ามีสายป่านแล้วก็วายนี่ใครเอ่ยน้องเลิฟคิดแคทนะคะน้องใบบุญนั่นเองโอเคโอเคไปตอนนี้พี่ลิต้าเจอแล้วสิบเอ็ดคนอะเหลือใครบ้างเหลือเหลือใครเหลือโทมัสคนเดียวเฮ้ยครั้งนี้พี่ลิต้าแบบ professional สุดๆทุกคน ทุกคน ทุกคนพี่ลิต้าน่าจะหาเจอครบแล้วอ่ะเนี่ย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 เจอแล้วสิบสองนี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่แอบเนียนจริงพี่ลิต้ามาตรงเนี้ยหลายรอบแล้วพี่ลิต้าเพิ่งเจอ บัตเตอร์อ๋อคนนี้คือบัตเตอร์แปลว่าเหลือโทมัสนะคะเนี่ยเจอบัตเตอร์แล้วนะคะน้องบัตเตอร์บอกโถอุตส่าห์เนียนเนียนตรงไหนเนี่ยเนียนพี่ลิต้าจะหาเจอไหมแต่ก็เนียนอยู่นะทุกคนเอาจริงตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นแบบพื้นที่แบบมืดมากๆเลยแต่เออมันมืดมากเลยอะทุกคนมืดจนแบบพี่ลิต้าจะหาเจอไหมเนี่ยตอนนี้เหลือโทมัสคนเดียวแล้วนะคะพี่ลิต้าก็ยังสงสัยไอ้ปืนนี้นะโทมัสเนี่ยใช้เวลาแอบนานมากทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเหมือนตรงนี้มัน เดี๋ยวนะตรงนี้มันตรงนี้มันกระโดดขึ้นมาได้ เฮ้ย มีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไง อ้าว จบแล้วเจอแล้วสิบสามโทมัสแน่ๆเลยพี่ริต้าเก่งไหมคะทุกคนพี่ริต้าเพิ่งรู้ว่าแบบตรงนี้มันมาแอบได้นะคะเธอคือใครโทมัสเย้ เจอครบแล้วตอนนี้พี่ริต้าเจอครบแล้วนะคะทุกคนไป โหพี่ริต้าเก่งมากอันนี้เหมือนเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่พี่ริต้าเจอครบหมดทุกคนนะเพราะว่าครั้งก่อนๆพี่ริต้าจะให้น้องๆเฉลยตลอดเลยนะคะแล้วพี่ริต้าก็จะแบบก็จะแบบไปตามหาน้องแป๊บนึงแป๊บนึงใครเอารถตำรวจมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยวุ่นวายสังคมวุ่นวายสังคมวุ่นวายช่วยด้วยโอ้ยมีคนระเบิดในนี้ก่ออาชญากรรมในนี้ทุกคนทำไงดีเราจะต้องเราจะต้องหยุดนะคะหยุดการก่ออาชญากรรมโอ้โหโอ้ยมีคนระเบิดด้วย เดี๋ยวพี่ริต้าหาปืนก่อนหาปืนหาปืนหาพ็อปหาพ็อปโอ้ย โอ้ย ยิงกาดค่ะยิงกาดยิงกาดตอนนี้สังคมวุ่นวายนะคะมีเสียงหวอด้วยนะเปี้ยวเวียวเวียวเวียวแล้วก็มีคนเอารถตำรวจนะคะไปจอดข้างในสถานีตำรวจด้วย โอ้ย แต่ละคนไปจบคลิปได้แล้วโทมัสบอกว่าครั้งนี้อ่อนให้พี่ริต้านะคะพี่ริต้าเลยหาเจอปะโถ <laughs> พี่ริต้าขำโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการซ่อนแอบนะคะในสถานีตำรวจนั่นเองถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าไปเล่นซ่อนแอบเอ่อที่ไหนในเมือง Brookhaven อีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าอยากให้พี่ริต้าเข้ามาทำอะไรในแบบ Brookhaven เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เหมือนกันนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อให้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะคะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย